สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Perfect Plan Perfect Life ความสำเร็จที่เป็นจริงครับ ถ้าเรามองภาพของการดำเนินธุรกิจแล้วนะครับ การบริหารเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของการบริหารเวลา การบริหารเงินอย่างไร ให้เงินกระเป๋าของเราสามารถที่จะสร้างรายได้ และขับเคลื่อนด้วยตัวเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเครียดด้วยครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมๆกันครับเอาเป็นว่าช่วงต้นรายการแบบนี้นะครับ เราไปชมไฮไลท์ของรายการกันก่อนครับ
เนี่ยอย่างที่เราเคยได้เห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะฮะก็จะมีเวลากับการงานเนี่ยมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป
โอ้โห อืม
สมัยก่อนนี่เวลาจะไปไหนนี่พกเงินทีหนึ่งเนี่ยทั้งบัตรเครดิตเนี่ยโอ้โหทั้งแบบแพลตินัมใบหนึ่งตั้งสามล้านกี่ล้านถูกไหมครับพกตังค์ทีหนึ่งหลายแสน
ครับ ฮะ
มันมีความสุขอยู่ที่แบบว่าการไปยึดว่าเงินเป็นใหญ่
อืม
เป็นอะไรที่จะไปใช้เงิน
ฮะ
เป็นอะไรที่เราจะต้องออกไปอีโก้ไปบอกว่าเฮ้ยนี่กูพันล้านนะ
อ่า
เป็นธุรกิจเยอะแยะยิ่งใหญ่นะ
ครับ
กับวันนี้มันไม่ใช่ ผมเจอปัญหามามากมายกับองค์กรที่แบบว่าแย่งเครือข่าย
อืม ครับ
แย่งองค์กรเนี่ยนะครับแม้แต่เหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ยสมมติเราก็ยังมีสติปัญญาที่จะหยิบมาว่าเรามีอะไร
ฮะ ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่หนึ่งของรายการครับในช่วงของเปิดประเด็นเปิดมุมมองครับซึ่งช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องราวของการบริหารเวลาบริหารการเงินจะต้องบริหารอย่างไรและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญซึ่งท่านมีงานที่หนักมากนะครับแล้วก็ต้องดูแลกิจการหลายๆรูปแบบด้วยท่านจะบริหารอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับผมขอต้อนรับท่านทัชกร ณัชการุตนะครับท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารกิตติมศักดิ์ของบริษัท Go Cash Marketing จำกัดครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เราเจอกันเช่นเคยมาพร้อมกับท่านทีไรพร้อมกับเรื่องราวที่เวลาฟังดูแล้วเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับอย่างวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของการบริหารเวลานะครับกับการบริหารเงินก่อนจะไปเจาะลึกเรื่องราวตรงนั้นต้องเรียนถามก่อนว่าทุกวันนี้งานหนักมากท่านท่านดูแลบริหารจัดสรรเวลาของท่านยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ หนักมากมากใช่ครับ เอ่อ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องเอ่อเวลาในเรื่องการบริหารงานถูกไหมครับ
ครับ
เอ่อคำว่าเวลานั้นหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยไปอยู่ในห้วงเวลาไหน ถูกไหมเป็นเวลาที่เป็นส่วนตัวในครอบครัว
ครับ
หรือตัวเราเอาเวลานั้นไปอยู่กับเอ่อธุรกิจ
อืม
การงาน
ครับ
นะครับเอ่อผมมีมุมมองอย่างนี้ตัวผมอะนะครับก็คือว่าไม่ว่าเวลาไหนเนี่ยมันอยู่ในในใจเรา
ครับ
ใจเรามันอยู่ณปัจจุบันนั้น ปัจจุบันที่เป็นส่วนตัว ปัจจุบันที่เป็นธุรกิจ
ครับ
นะครับ ผมอิงเอาเป็นเอ่อเป็นณปัจจุบันนั้นน่ะเอ่อเป็นให้มีความสุขอยู่ในในขณะเวลานั้น
ครับ
นะครับ อย่างที่เราบอกว่าถ้าคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวด้วย ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ
ครับ
มันจะต้องประสบความสำเร็จจริงๆ ต้องมีสองตัวนี้นะ
ครับ
ถ้าบอกว่าประสบความสำเร็จในในครอบครัว แต่การงานไม่ success เนี่ย เราก็ไม่ได้ไปทำเพื่อครอบครัว
อืม
เพื่อสิ่งที่เป็นจุดยืนให้กับเอ่อเบื้องหลังหรืองานนั้นเราผิดพลาดแล้ว มันไม่ใช่ความสำเร็จแล้ว
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเราอิงเป็นในเรื่องของความสำเร็จในธุรกิจ แต่ครอบครัวเรานี่แบบไม่มีเวลาหรือว่าแบบล้มเหลวเลยเนี่ยผมก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ความสุข
ฮะฮะ
มันไม่ใช่ความสำเร็จ
ครับ
วันนี้เวลาของเราเนี่ยนะครับ มันน้อยไง
อือฮึ
เวลาของเราน้อยมาก เวลาเอ่อคนที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ย อย่างที่เราเคยได้เห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ เขาจะมีเวลากับการงานเนี่ยมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป
โอ้โฮ
ชีวิตของผมเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาคือเรียกว่าเป็นงานเลย เพราะว่าเอ่อคือจะมีโทรศัพท์หรือจะมีอะไรต่างๆ เรื่องงานหรือยอดขายเนี่ยมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะเราวางระบบไว้
ครับ อ
นะฮะจะผ่านมาทางมือถือจะผ่านมาต่างๆนะครับ
ื ม ครับ
แล้วก็เราก็แบ่งอ่าวางบริหารงานก็คือให้คนอื่นรับผิดชอบแทนเรา และเมื่อโยนมาแล้วก็โยนไปให้อ่าฝ่ายต่างๆนะครับ
อืม ฮะ
ดูแลรับผิดชอบแทนเราลูกค้ากลุ่มนี้
เรามีระบบที่ชัดเจนนะครับฉะนั้นพอระบบมันชัดเจนปุ๊บเลยทำให้เราสามารถบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น
อ่านี่ ใช่
ฮะ
เราไม่แบก เราไม่แบกว่าเราจะต้องทำเอง
ครับ
นะฮะใหม่ๆนี่ผมบริหารมา สิบสอง ปีนี้นะ
ครับ
บริษัทนะ
ฮะ
ปีสองปีแรกเนี่ยผมมาโอ้โหทำงานทุกอย่างเลยเหมือนจับกัง แม้แต่นั่งนับตังเอง
ก็ถ้าฟังเรื่องราวแล้วต้องบอกว่าเป็น businessman <laughs> แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวอย่าง
ครับ ครับ
นะครับของครอบครัวที่พยายามที่จะนำเรื่องราวของธุรกิจเข้ามารวมกัน แล้วก็ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ ทีนี้เรื่องราวของเวลานะครับ ฟังจากท่านเอ่อได้พูดแล้วเนี่ยเวลามีส่วนสำคัญกับท่านในทุกๆเวลา
ทุกเวลา
แต่ท่านนำเวลาของท่านเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่
โดยที่นำครอบครัวมาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง
ถูกต้อง
นำนำงานที่ได้รับมานะครับ ทุกๆด้านเนี่ยกระจายให้ถูก จุดที่เราวางเอาไว้ เมื่อระบบมันถูกแล้วเนี่ยทำให้เราบริหารจัดการสะดวกและคล่องมือมากขึ้นด้วย
ใช่
ทีนี้จะถามต่อแล้วเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะ
ครับ
พอเวลาเราบริหารเวลาได้แล้วเนี่ยก็บอกว่าเงินของบริษัทเนี่ยเข้าออกทุกวันและเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงด้วย
ใช่ครับ
เรามีวิธีการบริหารจัดการการเงินอย่างไรครับ
เอ่อ คือเงินเนี่ยมันจะเข้ามาหลายหลายทางมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นของสมาชิกที่เข้ามา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดศูนย์เครือข่ายอะไรต่างๆนะครับตัวเลขเนี่ยค่อนข้างสูงก็คือโยนหน้าที่ตรงนี้ให้ฝ่ายการเงินบัญชีเลย
อือฮึ อืม
นะครับผมเองจะไม่แตะไม่แตะเงินครับ
ครับ
จะเป็นการสั่งการว่าเงินก้อนนี้ไปบริหารอะไรจัดการอย่างไร
ครับ
นะครับ
อืม
สมัยก่อนนี่เวลาจะไปไหนนี่พกเงินทีหนึ่งเนี่ยทั้งบัตรเครดิตเนี่ยโอ้โหทั้งแบบแพลตินัมใบหนึ่งตั้งสามล้านกี่ล้านถูกไหมครับพกตังทีหนึ่งหลายแสน
ครับ ฮะ
มันมีความสุขอยู่ที่แบบว่าการไปยึดว่าเงินเป็นใหญ่
อืม
เป็นอะไรที่จะไปใช้เงิน
ฮะ
เป็นอะไรที่เราจะต้องออกไปอีโก้ไปบอกว่าเฮ้ยนี่กูพันล้านนะเป็นธุรกิจเยอะแยะยิ่งใหญ่นะ
อ่า ครับ
กับวันนี้มันไม่ใช่
อืม
กับวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นอีโก้เพื่อเราไม่ใช่
ครับ
วันนี้เนี่ยการเงินการงานทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพื่อครอบครัว
อืม
มันกำลังทำในสิ่งที่แบบว่าเอ๊ะเรา ไม่ต้องไปเอ่อเป็นเหมือนกับว่าไปประกาศให้โลกรู้ไม่จำเป็น
ครับ
นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่จีรังไงมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้แต่ครอบครัว ยังไงก็เป็นของเรายังเป็นไงก็ไปอยู่ในครอบครัวเราเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนับจากเวลาที่ผมได้ความคิด ได้มีมุมมอง และวันนี้เราตัดสินใจว่าอะไรที่เกิดจากสติปัญญาเรา
ครับ
ที่จะเป็นเนื้องานแล้วก็เนื้อเงินที่จะเพิ่มพูนขึ้นมา
ครับ
มันจะแปรเปลี่ยนเป็น ธุรกิจอย่างที่เราเห็นแปรเปลี่ยนเป็น
อืม
กิ๊ฟท์ แชนแนล
ฮะ
แปรเปลี่ยนเป็นห้องกระจายสตูดิโอ
ครับ
นะครับแปรเปลี่ยนเป็นธุรกิจที่มีสต็อกถึงหลายสิบล้านบาทมีสินค้าอะไรต่างๆแล้ววันนี้เรากำลังจะ
ฮะ
กระจายเป็นเรื่องของคนที่สองซึ่งเขาจะเป็นแบบ ในด้านของลุยๆหน่อย
ฮะ
เราก็จะให้เขาดูแลซึ่งเรามีธุรกิจเกี่ยวกับเกษตร
อือฮึ
ให้เขาดูแลในเรื่องของสิบแปดล้อสิบล้ออะไรที่จะจัดส่งสินค้า
อืมระบบการขนส่ง
ขนส่งซึ่งเราต้องเพิ่มขึ้นมานะครับและวันนี้เนี่ยนะจากที่เรามีสื่อเรามีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้โรงงานเนี่ยก็มีแนวความคิดที่จะผุดขึ้นมาแล้ว
อืม อืม
เป็นโรงงานนะครับเกี่ยวกับสินค้าต่างๆที่เกี่ยวซึ่งนำผู้รู้นะครับวันนี้เนี่ยเราก็บุคคลที่มีความเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์หรืออะไรต่างๆเพื่อที่จะมาอยู่ในโรงงานเพื่อที่จะสร้างแบรนด์สร้างสินค้า
ครับ ฮะ คือเราสามารถที่จะต่อยอดของธุรกิจของเราไปได้นะครับต่อลายเข้าไปได้โอ้โห
ใช่ วัน ถูกวันนี้เงินนี่มาอยู่ตรงจุดนี้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ
มา
ต้องบอกว่าเวลาเป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะบริหารจัดการ
ครับ
แล้วก็เมื่อเวลาบริหารจัดการได้แล้วนะครับ ส่งมาเรื่องของเงิน เงินก็มีการแบ่งทุกอย่างให้ชัดเจนนะครับเมื่อนำสองสิ่งมาลงตัวกัน ผมเชื่อว่าธุรกิจของเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน นี่คือช่วงแรกแค่นั้นครับ ซึ่งเดี๋ยวช่วงที่ สอง เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของอาวุธล่ะ และอาวุธอะไรที่เป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ